ถืออยู่บ่ครับ
บ่ บ่ได้เห็น
เพิ่งเห็นบ่ครับ อ๋อ มาดูกล้วย
เป็นตื่นเนาะ
กล้วยต้นเดียวมีสี่
เขียนเลขเวลาเลขเด็ดเวลานี่หาเขียนเลขด้วย
กล้วยต้นเดียวมี4ปี
นี่เขียนมาของ
จักปีครับ
สี่เฮ้ย
หนึ่ง สอง
สี่เก้าแล้ว
สาม สี่
สี่เนาะ
โอ้ ต้นเดียวด้วยนี่
แต่ต้นเดียวกันแล้ว กายมาแล้วมานี่เรามาเห็น
วันนี้วันที่
มันสวยงาม
14 กุมภา 14 กุมภา 2564 อ๋อ เพิ่งเห็นแม่นบ่ครับ
ครับ เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นเนาะ โอ้ เพิ่นมีเลขนำ มีเลขให้ด้วย
จักผู้เลือกมาเขียนของไว้ให้นี่
เขียน
ไม่ใช่ปีเบิ่งกันเด้อ หนึ่ง สอง
เห็นมาถึงสี่วันอยู่ข้างนี้ เห็นเบิดนี่ ผมเอาแม่
สาม สี่ โอ้ แม่นครับ
<laughs>
เออ รายการครับ ต้นเดียวมี 4 ปี มีจักลูกป่ะ มีลูกอยู่บ่
มีแหละเนาะ ฮันที่ไหน
โอ้ หมากกล้วยต้นเดียว ต้นเดียวด้วยนี่ มีเลขเพิ่น เพิ่นมาเอาเลขแล้ว เด่น 0 เพิ่นว่า 220 90 บอกหวยครับ
ว่าเป็นดินไผ
ของนั้น ของยาคูปุ้มพุ้นนะครับ
คูปุ้มเพิ่นประกาศ
ของแม่ยาคูปุ้มนะ
ของแม่เพิ่น เออ
อ๋อ เพิ่นพามานะครับ
มันเป็นมูลพ่อ
เพิ่นพามาครับ อ๋อ โอ้ เพิ่นมาขอเลขแล้ว
ของเพิ่นรู้จักบ่บัดนี้
จัก ผมก็บ่จัก
เอาเบิ่งดูครับ เพิ่นมาขอเลขได้นี่พุ้นล่ะ
ที่สองแล้วมันมือทำบิดท่าน ยืนเบิ่งหน่อยนึงรถ
ทีแรกมันไผเห็นก่อนครับ
จักเด้อ เห็นแต่ร้านค้าเขาเจ้าลงนำโทรศัพท์นี่นะ
โอ้ อันกล้วยตานีเนาะครับเนาะ
ครับ
กล้วยตานีนะครับ โอ้ โอ้ เขาเจ้าลูกพุ้นล่ะ โอ้ ถืกบ่
ลูกเอาแป้งออกเนาะ ตาดีจะได้
เพิ่นไปเข้า เพิ่นเอาไปเข้าฝันได้
ถ้าฝันบอกเลขก็จะได้หยังครับ ไข่บ่ ก็ไปแล้วเนาะ
แม่น
ไข่น้ำแดงเนาะ
เออ เพิ่นโลด
น้ำเขียวน้ำแดงไปซั่นเนาะครับเนาะ คันถืก อ๋อ เห็นตัวใดครับ เบิ่งดู โอ้
มาแล้วเมื่อวานก็มาบ่เห็น มาหาไปถาม รู้สึกง่ายเห็นอยู่
เพิ่นมาขอเลขนะครับนี่
ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานศพเนี่ยครับ
บ่ เฮือนเพิ่นน่ะข้างที่ไป
บ่ บ่ครับ
เพิ่นมาขอเลขครับ โอ้ ต้องตามเนาะครับ ต้องตามว่าจะได้งวดนี้ งวดที่ 16 นี่สิออกตัวใด โอ้ 8 ตัวนี้ โอ้ มีเลข 8 เลย เห็นบ่ครับนี่ โอ้ มี 8 ด้วยนี่ อีหลีเด้อครับนี่ นี่ครับนี่
เขาเขียนไว้บ่
บ่ได้เขียนนะนี่ฮะ
เออ18เฮ้ย
เอ้ยอีหลีนะครับนี่พ่อแม่เพื่อเจ้าได้โชคเจ้ามานำหา
อันนี้18
เออ
ถ้าเขาบ่เขียนไว้เด้อ
บ่ได้เขียนนี่
นี่
นี่ครับนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ
เออ
ไม่เคยเห็นได้นี่
เห็นเลย
18ครับ
แม่น
แม่นเห็นบ่ครับคือกันอยู่บ่
ถ้าเขาบ่ขีดไว้
บ่ขีดแล้วขีดจังไดเนาะ
เบิ่งเบิ่งเลย
นี่ครับนี่เพื่อเฮาได้โซ่นำกันครับ78หรือ78หรือ18ครับ
เบิ่งผู้เดียว
ผู้ละถูกเขียนเบิด
8อย่างน้อนี่
ที่8
เออ รูปไปรูปมาเห็นซ้ำบาดนี่ ว่า18กับ78ล่ะ
ถ่ายออกมาแล้วยังเบิ่งในโทรศัพท์มันจังชัด
ครับ เออ8นี่สัตว์8นี่สัตว์แห้ง เอาไม้ดูตัวใด โอ้เขียนไว้ดอกจังสิฮะ ถ้าเขียนก็มันต้องเป็นห้อย
แม่งคักๆดู
เอาคักๆดูครับ
มุนมันเนาะขาเนาะ ให้หัวนี่
ห้อยเพิ่น18เอามันชัดๆ โอ้
นี่ออกสี
โอ้เห็นสัตว์แต่นี่ สัตว์แต่เลข8บ่78กับ18ครับ มีสองตัวเลยล่ะ ครับ เอาซื้อไว้ด้วยครับวันอังคารเพื่อได้ เพื่อถึกโชค เพิ่นโปรดเพิ่นขาย
โอ้ตัวออกมาเพื่อเบิ่งปานนี้แล้ว
เนาะครับ